คลิปนี้นะจะพาไปที่พัทยา แล้วก็พาไปเที่ยว Walking Street จ้า เอาแบบแซ่บๆซ่าๆสไตล์ Tabbii.K กันเลยนะจ๊ะ นี่ผู้ชายให้ดอกไม้เหรอแก้ว เปล่าจ้า อีเฮียซื้อให้จ้า ต้องอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นผู้หญิงต้องเปิดขวดโซดาเป็น แสดงว่ากินเหล้าเก่ง จีเปียกหรือเปล่าล่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ นี่ช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะจะพาไปที่พัทยา แล้วก็พาไปเที่ยว Walking Street จ้า เอาแบบแซ่บๆซ่าๆสไตล์ Tabbii.K กันเลยนะจ๊ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปรับเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนรออยู่ข้างล่างคอนโดแล้วจ้า มันมาแล้ว มันนัดกูกี่โมง มึงนัดกู 10:30 ขณะนี้เวลา 11:30 เปิดหลังรถแล้ว แย่มากนะคะ นัดเพื่อนๆน่ะ นัด 10:30 แล้วกูขับรถให้นั่งด้วยนะ ยังช้ากูอีก
กูนั่งมอเตอร์ไซค์มาให้เลยนะเว้ยเพื่อน
โอ้โห ต้องขอบคุณว่างั้น
ใช่
แรงเราจะไปโรงแรมกันเลยนะคะ เพราะว่าเราจองโรงแรมไว้ใกล้แบบ Walking Street แบบสับๆ ถึงแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่โรงแรมอาสนะนะคะ มินิมอลมากไปถึงห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ room tour ให้ดูเบาๆนะคะ ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 1,700 กว่าบาทนะคะ ไม่ได้แพงทุกคนก็คือใกล้ Walking Street เอาไว้แบบปาร์ตี้ แล้วโรงแรมก็คือแบบสะอาดนะคะ ให้ดูห้องน้ำกันนะคะ สวิตช์ไฟ นี่จ้า ห้องก็คือแบบสะอาดใหญ่นะคะ มีอ่างด้วย แล้วก็มี shower ด้วยนะคะ ดีเลิศโอเค เดี๋ยวขอพักผ่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ออกไปข้างนอกค่ะ หญิงเจอเรื่องพีคก็คือ <laughs> ไปโรงแรมไหนไม่เคยเจออย่างนี้ งงมากก็คือหมอนเขาให้มา2อันปกติหมอนโรงแรมจะให้มา4อันใช่ปะนี่ขอหมอนเพิ่มค่ะ คิดใบละ50นะ <laughs> อีหยังแล้วคือขอคีย์การ์ดเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวอีแก้วมาใช่ปะเผื่อแบบใครเข้าโรงแรมก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบรอกัน ขอคีย์การ์ดเพิ่มไม่ได้จ้ะ งงนะ งงมากนะหญิง ถึงแล้วนะคะ เรามาที่ Alexa Beach นะคะ แก้วนัดกี่โมงคะ
กูมาตรงเวลาอยู่นะ
ตรงเวลาตรงไหนก่อน ไปค่ะ
มาเพราะมึงไง
ร้านดีมาก แต่ไม่มีคนวันนี้นะคะ เพราะมันเป็นวันพฤหัส แต่เดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาร้านนี้ทุกคน เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูแบบชิลแบบดีอ่ะคือถ้าฝรั่งเยอะๆนี่ก็คืออยู่นี่เลย <laughs> มาแล้วค่ะ ที่เก่าที่เดิมนะคะ ร้านเคฟ แดดร้อนมากนั่งหลบอยู่ใต้ต้นไม้นี่นะคะถ้าไม่มีอันนี้ช่วยไว้ก็คือตัวเย่มารุโกะแล้ว ดูดิ กินเหล้าแบบสวยๆไม่ชอบชอบมากินแบบตากแดดนะพวกเนี้ยดูฝั่งนู้นดินี่ก็คือฉันตากแดดแล้วนะพวกนั้นตากแดดสุดฉันเริ่มกินเหล้าแล้ว เริ่มเลยดูนะ ต้องอย่างนี้นะจ๊ะเป็นผู้หญิงต้องเปิดขวดโซดาเป็นแสดงว่ากินเหล้าเก่ง จีเปียกหรือเปล่าล่ะ <laughs> ช้ามากน้ำแข็งมาแล้วโซดามาแล้วแต่เรายังไม่มาค่ะก็คือน้ำแข็งละลายไปแล้วครึ่งหนึ่งอีแก้วบอกว่าดูเหมือนผู้หญิงรักธรรมชาติเพราะว่านั่งอยู่ข้างต้นไม้แบบหลบสุดฤทธิ์ไหนขอดูรูปหน่อย ขอดูรูปเป็นไงล่ะเป็นผู้หญิงรักสุขภาพรักธรรมชาติด้วยความหิวเหล้าเดินไปรอหน้าบาร์เอาเหล้าเลยค่ะ มันแบบตัวแม่ตัวมัมตัว12สิงหาช้าไม่ได้เลยครึ่งชั่วโมงแล้วจ้าน้ำแข็งดูดิละลายหมดแล้วเนี่ยเติมไว้อะ ทุกคนดูใกล้มืดเขาเปิดไฟสิต้นไม้ตรงนั้นคือสวยมากต้องดูด้วยตาเนื้อนะดูผ่านกล้องไม่ค่อยสวยเมื่อกี้บอกเฮียว่ามึงขอพัดลมเขาบ้างดีกว่านะบอกเฟรนช์ฟรายชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่ได้เลยแรงเวอร์นางพูดแรงเวอร์
ชั่วโมงครึ่งยังไม่ได้แล้วมึงคิดว่ามึงขอพัดลมจะได้ปะล่ะ
โอเคตอนนี้นะคะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปเที่ยว Walking Street กันจ้าแบบจุกๆนะจ๊ะไปกันเลย จ้าสาวสวยเดินกันนะคะ วันนี้แบบไม่ได้ขับรถ เดินจ้ะ เดินมาเมาก็คือล่วงนะจ๊ะ มาแล้วจ้าถึงแล้วจ้าเริ่มเลย เดี๋ยวแทบจะพาไปร้านประจำก่อนนะคะร้านประจำเราคือร้านอะไรแก้ว
SOS
808
เอาใหม่
เอาใหม่ว่า
808
ใช่ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านชิลด้านล่างนะคะแล้วก็เป็นผับด้านบน นี่จ้า 808 ร้านประจำนะคะไปเลย เดี๋ยวนี้ผับที่นี่เขาเปลี่ยนมาร้องเพลงจีนกันหมดแล้วนะ
แก้ว
ย้ายร้านจ้า ขึ้นมาด้านบนของ SOS นะคะ แล้วเราก็กลับบ้านจ้า นี่ผู้ชายให้ดอกไม้เหรอแก้ว เปล่าจ้า อีเฮียซื้อให้จ้า กินข้าวค่ะ มาอีเฮียกินแหละ
ขนมจีนน้ำยาป่า
โอ้ยน่ากินมาก
เดี๋ยวจานแรก
ยังไงคนสวย
เรากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
แล้วจาน 2จาน3จาน4 จาน5อยากกินกะเพรามากนะ
ถ้า สมมติ
เราอยากกินกะเพราอ่ะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวขนมจีนค่ะก๋วยเตี๋ยวขนมจีนมึงจะกินกะเพราพันก๋วยเตี๋ยวขนมจีนไม่ได้ มึงไปสั่งอะไรคะ
ไม่ได้อ่ะกูอยากกินกะเพราอ่ะทำไงอ่ะ แต่เอาความจริงนะก็คือสั่งไปแล้วจากก๋วยเตี๋ยว2อัน เปิดพิสดาร ตอนดึกมาก
ขนมจีนอร่อย
ขนมจีน
อร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำนี่ก็คือไก่ทอด งงมากหนึ่งสามสาวแต่กินอะไรขนาดเนี้ย หิว
โอ้ยน่ากินว่ะ
มาค่ะเรามาเริ่มกินค่ะ
เปิดน้องนี้
เปิดไหนนะ
อร่อย แล้ว
นี่ลูกชิ้นโอ้น่ากินมาก มาละ5 บาทถูกมาก โอเคเดี๋ยวขอไปกินข้าวนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะ แล้วแท็บอาจจะพาเพื่อนๆมากินร้านลับลับจริงมันเป็นร้านลับซีฟู้ดใช่ไหมคุณเฮีย
ใช่เดี๋ยวดูทางเดิน
เดี๋ยวดูทางเดินแล้วลับไม่ลับไม่รู้อ่ะวนหาที่จอดรถนานมากแล้วก็เดินแบบตากแดดไกลมากนะจ๊ะทางลับ ประตูอีกบานหนึ่ง
หนูจะกลับมาถูกไหมเนี่ย
ทางลับร้านลับ ลับจริงไม่ติงหนัง ขอบคุณค่ะ ถึงแล้วค่ะร้านลับเราชื่อร้านไต่ฮวนนะคะจริงๆอ่ะจอดรถตรงนู้นได้แต่มันเต็มมากทุกคน มันยังสดมากเลยดูดิ ขยับ ดูดิ เนี่ย ดูดิมันสดมาก อร่อย ถ้าเป็นเมนูแนะนำที่นี่ ให้ ปูเน้นๆ ทุกคนให้ดูนะคะปลาหมึกผัดไข่เค็มก็คือแบบชิ้นใหญ่และแบบจุกอ่ะ สำหรับร้านนี้นะคะมาง่ายที่จอดรถก็ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเกิดไปจอดด้านหลังนะคะก็จะดูเป็นเหมือนแบบร้านลับนิดนึงนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แทบด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย